7 นิสัยประจำวันที่ช่วยให้มีชีวิตวัยเยาว์และสุขภาพดีคือ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อซ่อมแซมร่างกายและสมอง ทานอาหารครบ 5 หมู่ เน้นผัก ผลไม้ ธัญพืช โปรตีนและไขมันดี หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน อย่างน้อย 5 วันต่อสัปดาห์ เพื่อเสริมความแข็งแรงทั้งกายและใจ ฝึกผ่อนคลายด้วยกิจกรรมที่ชอบ เช่น ฟังเพลง วาดรูป โยคะ หรือนั่งสมาธิ ลดความเครียด พูดคุยและใช้เวลากับคนที่รักและไว้ใจได้ เพื่อส่งเสริมสุขภาพจิตและความสุข รู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่อยากทำ หรือทำแล้วรู้สึกไม่ดี เพื่อควบคุมชีวิตและรักษาพลังบวก สร้างนิสัยดีอย่างเป็นขั้นตอน เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ และให้รางวัลตัวเองกับความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ นิสัยเหล่านี้จะช่วยย้อนวัยให้รู้สึกสดชื่น แข็งแรง และมีชีวิตชีวาได้ยาวนานขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และยั่งยืน